สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ประจำเดือนมกราคม2568นะครับ กับชาวราศีธนูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามกราแล้ว ชาวราศีธนูดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับ อ้าวขึ้นมาปุ๊บนะครับ ชาวราศีธนูต้องบอกก่อนว่าในช่วงมกราคม2568นี้ดวงชะตาอาจจะนะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยจากปีที่แล้วบ้าง เปลี่ยนในทางที่เหนื่อยขึ้นหน่อยนะครับ โดยตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องการงาน ผมถือว่าด้านการงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยให้ระวังเรื่องความขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือเราสั่งใช้คำว่าการทำงานอาจจะมีความเหนื่อยหน่อยที่ต้องเหมือนกับทุ่มเทหน่อยตั้งใจหน่อย มีความยากมีความลำบากหน่อยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับแต่ถามว่าในภาพรวมของราศีธนูถือว่าในเกณฑ์ที่ดีไหมผมถือว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ด้านการงานเนี่ยดีอยู่แต่เหนื่อยมากผมจะว่าเหนื่อยมากแล้วกันเนาะตำแหน่งการเงินนะครับมองว่าเงินทองมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะด้วยเช่นกันนะครับแม้ทำธุรกิจการค้าใดๆการเงินการทองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเงินทองนั้นเป็นเกณฑ์ลักษณะการเงินทองที่เข้าเยอะแต่ออกเยอะแต่ชาวธนูครับการเงินทองออกในครั้งนี้เนี่ยผมมีมุมมองที่ว่ามันไปเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องที่ชาวธนูมองเกี่ยวกับเรื่องการซื้อทรัพย์การลงทุนหรือการใช้จ่ายเงินทองในลักษณะของการต่อยอดธุรกิจหรือการทำ side project อะไรบางอย่างหรือเปล่านั่นเองนะครับชาวธนูครับเรื่องนี้ผมมองว่าขอให้พ้นเดือนเมษายนก่อนจึงค่อยลงมือทำนะครับโดยตำแหน่งภาพรวมผมนั่งเช็คดวงแล้วเนี่ยในปี 2568เนี่ยการลงทุนชาวธนูมีความโดดเด่นอีกราศีหนึ่งแต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งลงหรือทำอะไรในช่วงต้นปีแรกหรือครึ่งปีแรกนะครับผมมองว่ายังไม่ถือว่าเด่นมากแล้วกันอันนี้พูดเผื่อไว้นะครับไปดูเรื่องต่อไปความรักไม่ค่อยดีนะระวังเรื่องความขัดแย้งจากความรักนะครับความไม่เข้าใจเกิดเรื่องเข้าใจผิดจากเรื่องความรักใครที่กำลังคบหาเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันก็ระวังขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันจากเรื่องไม่เป็นเรื่องใครที่รักใคร่ดูใจกันมานานก็ระวังเข้าใจผิดว่านึกว่ามีบุคคลที่3ขึ้นมาเกิดขึ้นหรือเข้าใจผิดเรื่องเพื่อนเป็นบุคคลที่3ได้จนทะเลาะกันให้รอบคอบหรือค่อยๆคุยกันบ่อยๆนะครับในเรื่องกับความรักในเดือนมกราคมนี้นะครับสุขภาพชาวธนูผมก็ยังมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่พอพ้นครึ่งเดือนหลังไปแล้วตำแหน่งไอ้ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์มันย้ายนะครับย้ายจากถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะย้ายจากธนูเข้าสู่ตำแหน่งมังกรเนาะเกี่ยวกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ส่วนไอ้ศุกร์เนี่ยเขาย้ายอีกที่หนึ่งมันส่งผลถึงสุขภาพกับความเครียดนั่นเองนะครับมองว่าหลัง15เดือนมกราไปแล้วเรื่องความเครียดความกังวลใจอะไรต่างๆปรับกลับมาดีขึ้นแล้วก็เรื่องอุปสรรคจากการทำงานต่างๆของชาวธนูก็จะกลับมาดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับนะขอให้พ้น15เดือนมกราคมไปแล้วแล้วกันนะครับสิ่งต่างๆทั้งเรื่องการ การงานต่างๆมันก็ดีขึ้นความเครียดความกดดันต่างๆการสุขภาพจะดีขึ้นไปด้วยชาวธนูระวังติดโรคภัยไข้เจ็บจากคนอื่นนะเขาบอกเลยว่าการแพ้อากาศมันก็ไม่เกี่ยวเท่าไหร่แต่จะไปเกี่ยวกับเรื่องที่อาจจะเป็นคนในออฟฟิศหรือเพื่อนร่วมห้องเรียนหรือใครก็แล้วแต่ไม่สบายขึ้นมาแล้วไปอยู่ใกล้ก็เลยเป็นเหตุทำให้เราป่วยไข้ติดเขามาได้นั่นเองนะครับโดยภาพรวมครับชาวธนูผมถือว่าการงานช่วงต้นเดือนเหนื่อยๆหน่อยนะมีความปวดหัวบ้างรับผิดชอบเรื่องเงินเรื่องทองบ้างเงินทองออกเยอะบ้าง แต่ว่าครึ่งเดือนหลังไปแล้วก็จะกลับมาดีขึ้นนั่นเองนะครับอีกนัยยะหนึ่งมองว่าในช่วงการเสี่ยงโชคหรือเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนั้นชาวธนูหากเป็นลักษณะของการเล่น ผมใช้ว่าเล่นหุ้นเนาะซื้อทองซื้อพวกหลักทรัพย์ซื้อกองทุนซื้ออะไรดีผมใช้คำว่าดีแล้วกันนะรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเอาเงินทองไปทำประกันต่างๆพวกเงินทองจ่ายไปทิศทางเนี่ยผมถือว่าดีนะครับไม่มองว่าเสียแต่ว่าถ้าไปเสี่ยงโชคก็เรื่องหวยเรื่องอะไรเงี้ยผมมองว่าเดือนมกราไม่เปรี้ยงป้างครับไม่โดดเด่นแต่ไปกุมภาได้อีกเรื่องนะกุมภามีดาวลาภะมาเกี่ยวข้องหน้าตำแหน่งอาทิตย์นะครับแต่ตอนเนี้ยไม่ครับไม่เด่นนะครับชาวธนูนะครับฝากไว้ที่นี้นะครับสำหรับชาวราศีธนูประจำเดือนมกราคม2568นะครับฝากติดตามช่องอาจารย์เพิ่มด้วยนะเดี๋ยวปีนี้จะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องดีๆมาฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ปีที่เราไม่สบายนะครับก็เลยไม่ได้ทำแต่ปีนี้หายป่วยแล้วเดี๋ยวจะกลับมาพูดถึงเรื่องการเสริมดวงชะตาหรือเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภต่างๆตลอดทั้งปี2568เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันแล้วกันเนาะฝากไว้นะครับผมอาจารย์เพิ่มครับสวัสดีครับ